โอ้อัดแล้วครับโอ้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 ใจเย็นโอ้ใจเย็นหมายลับครับ หมายลับโอ้ใจเย็นครับ ตัวที่3ครับผม จากเจด้าทำงานไปแล้วนี่ผลงานครับผม โอ้สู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 ้ ใจเย็นโอ้ แปลกนะเวลามีคนอัดปลาเนี่ยคนที่คนอัดเนี่ยจะนิ่งไม่สนใจอะไรแต่ไอคน เชียร์คนเลยใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> ขอขอบคุณนะฮะเฮียเท่าร้าน Fishing Go นะครับนี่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 เหยื่อเฮียเท่าครับ เหยื่อเฮียเท่าร้าน Fishing Go ฮะสนับสนุน เฮียเท่าบอก เจ มีหมายใหม่เฮียเอาเหยื่อเฮียไป test ดูสิเฮียไม่คิดตังค์ นี่ครับของดีราคาถูกครับใช้ได้ผลจริงฮะ โอ้โห ของที่ไหนก็มีขายครับผมแต่ขอขายแล้วมีคำปรึกษานี่ต้องเฮียเท่า Fishing Go เท่านั้นนะครับสาขารังสิตนะครับ สุดยอดโอ้โหไดโนเสาร์เนี่ย ไอ้เย็ด5ขึ้น5 โลขึ้นโอ้ขึ้นเลย gripper เดี๋ยวกูคีบให้ ชิบหายกล้องก็จะถ่าย มาชงมาชงมา แม่งจะงับแดกมือกูเนี่ย <laughs> ใจเย็น เฮียเอาใจเย็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมัน โอ้ดูหน้าตาขอรอหน่อยขอรอหน่อย โอ้ โอเคโอเค เฮียเอ้ยมัน เนี่ยฮะ เฮียเท่าบอกเจเอาตัวนี้ไปเล่น ได้ผลแน่นอน ครับ ราคาไม่แพงครับตัวนี้รู้สึกราคาเท่าไหร่นะโอ้120มั้ง
120 บาท
120 บาทอ่ะคิดดูครับ กับเหยื่อ หลายยี่ห้อครับ ราคา300-400โอ้ยเหมือนกันครับเฮียเท่าบอก มันอยู่ที่ฝีมือ บอกเดี๋ยวนี้ของคนไทยผลิตนี่ราคานี่ก็ ไม่แพงไม่แพงสวิงไม่เอามานะครับเรื่องทั้งเรื่องถึงใช้ gripper เนี่ยจริงๆแล้วไม่สมควรนะแม่งงับมือไปก็งามเงี้ยงครับ เรียบร้อย เข้าปากแล้ว ฮึบ เอ้าโอ้มึงยกขึ้น โอ้โห ไดโนเสาร์อีกตัวแล้วครับโอ้ยโอ้ สุดยอดโอ้หล่อเลยวันนี้โอ้โห สุดยอดสุดยอดครับผมเยี่ยมโอเคโอเคว้าว